สวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสน ลำเพลิน Official ครับผม เป็นอะไรกับทีมงานรถนะครับ คอนวอยครับผมทำไมต้องถอยหลังเข้าครับมาดูครับผม มาดูเด้อมาดูครับ ครับ ทีมงานถอยรถเข้ามาแล้วครับ โอ้ยแม่ โอ้ย ปลาเจ้าคืองามแท้ โอ้ยเนาะ มาแล้วครับ ทีมงานถอยหลังเข้ามาครับ เอาเนาะ ปาดนะ สวยคักเนาะ
คนไหนมาผู้ดีผู้งามกันแก
แล้วเขาเกิดมางาม ครับ เป็นอะไรเกิดขึ้นครับต้องถอยหลังเข้า
เข้าประตูโค้งไม่ลง
ไม่ได้เข้าประตูผมไม่ได้ชนเขา
<laughs>
รถมันลอยหน้า
นี่ บอกปีหน้าผู้ใหญ่โจตัดหลังคาข้างบนออกไงแล้วมัน
ตัดยังไงมันค่าสังกะสี
ถอยหลังตรงถอยหลังตรง เออเสียงดังหน่อยเร็ว เออ
ตรงมาก่อนตรงมาก่อน มาตรงมาเลยตรงมาเลย
หักขวาเลย เออ เดี๋ยวจะขับแทนเนี่ย เอาพระอาจารย์หลบรถพระอาจารย์ พระอาจารย์หลบรถหลบรถหลบรถ มาโยกเข้าไปดิ เดี๋ยวออกจากร้านจะออกจากรถตู้ไปขับรถบัสก่อนไล่คนขับรถบัสไปขับรถหกล้อ
ไปครับเดี๋ยวครับ
เลี้ยงบอกครับ
เลี้ยงก็ได้ครับไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ลมหมดได้เหรอรถรุ่นนี้ลมหมดไปยังไง
แม่นบอก นี่
อ๋อ
เห็นอะไรนั่นหรอ ได้มา
เสียบบ่ครับผม
ใช่ครับมาอร่อยมากครับอร่อยมากเลยมา
เติมนี่หน่อยนะครับผม
พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้ว ขอบคุณมาก ไม่ต้องช่วยผมก็ได้ครับผมกินอร่อยแล้วครับ
อ้าวมันต้องเห็นลงเหรอ โอ้น้ำปลายี่ห้อ
อะไร
ยี่ห้ออย่างวะนี่
รวมรส
รวมรสครับ คุณเอกก็ชอบครับเอกยังไงครับผม ไม่ค่อยเก่งนะคนนี้
เพื่อแทนครับ แทนเพื่อเสียแทนกันหน่อยอ่ะไว้ด้านหน้าผม
นายไปกู้มัน
กู้อ้อยบ่
มันหรืออ้อย
อ้อยแล้ว
โอ้ย
ว่าไงนี่เดี๋ยวใส่ทางมันหลุด
ที่เหลือเวลาขับรถนี่
พอเร็ว
ขับรถน้อยเลี้ยวไปเลี้ยวมา
พอเร็ว
ก็หนาสหลัง ไปเรื่อยก็มัน
นี่ก็โชเฟอร์รถหกล้อนะครับผม มากับใครครับ
วันนี้มากับดวงวิญญาณครับ
<laughs>
เพราะว่า เหมือนเวลาเขานอนหลับมันเหมือนคนตายไหม
เหรอครับ
เออไอ้นี่ไงมันก็เลยเหมือนดวงวิญญาณมาก
โอ้ต้องมาถามให้ดีซะแล้ว
ต้องไปถามเลย ผมเผาทั้งวันเลยวันนี้
เออ เป่าทั้งวันเลยเหรอ
เออแต่วันนี้เออใช่วันนี้ต้องพูดดีนะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยเมื่อคืนแกได้มาอะไร5,000เนี่ย
เหรอ
เออวันนี้ต้องพูดดี
โอ
ได้มาอะไร 5,000
้ เดี๋ยวต้องไปหวัดดีป่าดีซะแล้ว ตื่นแล้วยังครับหรือนอนเน่าอยู่บนรถครับ
อยู่โน่นเหรอไอ้ ล่องลอยออกไปทางหลังเวทีแล้วดวงวิญญาณ
โอ้อย่าไปไอ้รีสอร์ท
เฮ้ยแก
ต้นไทร
จะไปนั่นแกบอกจะไอ้เขาให้ไป อะไรบ้านจอนนี่
เอา
ไอ้คำสั่งบอสว่าเขาจะไปถ่ายคอนเทนต์อะไรไม่รู้
ไป ไม่เห็นเขามีพิมพ์อะไรบอก
แต่ว่าแกจะไปกับ ไอ้บักเงาะ
ไปรถอะไรกันเหรอ
จะมีไอ้รถไอ้นั่นไงรถดีเลิศประเสริฐศรีมารับ
อ๋อ ไปไม่กี่คน
ครับ อันนี้น้ำส้มนะ อันนี้น้ำส้มกว่า
เกิดอะไรขึ้นครับรถเวทีครับ
เคยอยู่ใส่บ่ไอ้ใส่บ่ผมมองกัน
ยากอยู่นี่มันขั้นนี้เนาะ
ได้
หักเบิดหักเบิด หักเบิดล้อไม่ไพ่อ่ะ
บ่ถามเลย ใส่ครับ
ยากถึงยากที่สุดด้วย
แกไม่ถนัดนะนี่แกขับรถอะ
ไม่ถนัดแต่ก็ได้อยู่
เออ รถนี่ก็เข้าจัง ครับ เป็นความวุ่นวายครับผม อย่าเหมาร้านก๋วยเตี๋ยวเด้อกินมาเบิดเด้อ ครับตรงไปตรงไปดูด้วยดูหลังคาด้วย ไปมามามา หักซ้ายไว้ซ้ายไว้ ซ้ายไว้ ไปไปไป เลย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 พ้นพ้นพ้นไป ไม่ให้ป่ายิ้มขับเลย ไม่ให้ป่ายิ้มขับ เป็นความวุ่นวายช่วงบ่ายๆ
เติมมาใส่ครับเติมมาใส่ โอนเงินอีกไหม
เอ้า
โอนเงินพี่บุญ
ไอ้ตรงนี้ก็มีที่เติมนี่
อยู่พี่บุญดิ พี่บุญ 8 โลหนึ่งเลยไปกดที่เลย ดูว่างานนายเหี้ยมัน จ่อโพด แม่นนายเหี้ยมันจ่อมันบ่มีหมองจอดเลยล่ะ
ผมก็เติมอยู่นั่นแหละ
นายเหี้ยน่ะ
เออ
แม่นเลยรถน้อยเนาะ ตรงไปพุ่นน่ะตรงไปพุ่นน่ะเขาทั้งพุ่นน่ะ
รถก็ชอบจอดหัวมุมเด้อ ครับบรรยากาศในวัดนะครับฝากกดติดตามบ่าวสน ลำเพลิน Official ด้วยนะครับฝากในเด้อฝากในเด้อ
ตรงไป ขวาไปขวาไป
รถนะครับเนี่ยรถทุกชนิดนะครับรถทุกชนิดนะครับที่จอดที่ทางศาลาหรือว่าทางถนนไหนเอาออกนะครับให้เอาออกไป นะครับเพราะว่ารถหมอลำบ่สามารถเข้ามาได้นะครับบ่สามารถเข้ามาได้นะครับขออนุญาตครับขออนุญาต
ไปดูครับสอยดาวครับผม
ยังหลายครับพี่น้องยังหลายรางวัลนะครับยังหลายรางวัลไว้ให้พี่น้องรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นหม้อหุงข้าวกระทะไฟฟ้า นะครับเครื่องจักสานเครื่องใส่เครื่องสอยในครัวเรือนครับพี่น้อง ยังเหลือให้พี่น้องอีกอย่างมากมายนะครับอย่างมากมาย
อายะ
พี่น้องกรรมการเฮาเลาะหาซอยกันครับพี่น้องซอยกันซอยกันพลไม้พลมือครับ ซอยกันครับพี่น้องน้ำดื่มมาแล้วครับน้ำดื่มสำหรับกรรมการนะครับผู้อยู่ข้างใน
ฝากกด ติดตามบ่าวสน ลำเพลิน Official ด้วยนะครับผมฝากในเด้อฝากในเด้อ คลิปนี้เท่านี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
ผู้ใดจกแล้วนะครับ